สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ครับจะมาสาธิตนะครับ เป็นชุดเก็บข้อมูลการบินของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะฮะวันนี้เป็นชุดทดสอบนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มีตัวบอร์ด Arduino Mega นะครับ แล้วก็บอร์ด ยู ซี ยี่สิบ นะครับ ใส่ซิมการ์ดเห็นไหมครับ ใส่ซิมทูนะครับ เพื่อให้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็มี จี พี เอส ด้วยนะครับ นี่เป็นเสาอากาศนะครับนี่ จี พี เอส นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถรู้พิกัดตำแหน่ง แล้วก็ความเร็วในการขับนะครับ รวมถึงความสูงด้วยนะครับ มีค่า altitude บอกว่า <coughs> ตอนนี้บินอยู่ในระดับความสูงที่เท่าไหร่นะครับ รวมถึงมีเซ็นเซอร์ สาม แกนนะครับ มี gyro sensor นะครับ X Y Z นะครับ เพื่อดูว่าบินดีไหมนะครับ ก็คือซ้ายขวานะครับ เพื่อเพื่อที่จะรู้ว่าเขานักบินนี้บินดีหรือเปล่า แล้วก็มี pressure นะครับ เป็นวัดความดันอากาศนะครับ แล้วก็ temperature ความชื้นตัวนี้วัดได้ สาม ค่าเลยนะตัวเนี้ย บี เอ็ม พี สองแปดศูนย์ นะครับ วัดได้ทั้ง pressure อุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นในอากาศ รวมถึงมีเวลาด้วยนะครับ อาร์ ที ซี clock นะครับ จริงๆแล้ว จี พี เอส นี้ก็คือวัดได้อยู่แล้วนะ เป็นหน่วยของเวลานะครับ อันนี้พอดีเราจะมีการเก็บ Data Logger ด้วยนะครับ